เดี๋ยววันนี้พามาดู ร้อยยี่ห้าลูกแปดเก้าชักเก้าแปดวาล์วนะครับผมคันนี้เป็นกล่อง remap ดันรางนะเป็นกล่อง remap ดันรางนะผมนะก็คือ เป็นคาบูกล่อง remap อันนี้เป็น step แบบเดียวกับกระบะซิ่งนะผมนะควันควันสวยๆเลยคันนี้ควันสวยมากหมื่นสามเก้าร้อยเล่มโอน นี่ครับควันสวย แปดเจ็ดชักเก้าแปดวาล์วเดี๋ยวดูตอนออกตัวกันอันนี้ควันสวยๆเลยนะ ผมผมผมแมปมาควันสวยๆเลยนะเบรกหน้าทำเป็นบลูทูธแล้วนะผม ไป นี่ดูดูวงกลมดูวงกลม นี่วงกลมวงกลม